สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านได้อบอุ่นของเราเลย789 Tarot เช่นเคย วันนี้เลยาใช้ไพ่สำรับนี้นะ วันนี้จะมาดูว่า เขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรของคุณเนาะ เป็นแบบ topic ง่ายๆเนาะ เป็นหัวข้อที่ง่ายๆสบายๆ เขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรของคุณอ่ะ อยากขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การอ่านไพ่ของเรยาเป็นการอ่านพลังงานรวม เพราะฉะนั้น ฝากทุกคน ใช้วิจารณญาณเนาะ อาจจะตรงพลังงานหน้าไพ่อาจจะตรงกับคุณทั้งหมดหรือไม่ตรง ก็เป็นไปได้เนาะ รบกวนเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคน กดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยเนาะ ไปฟังความหมายจากหน้าไพ่กันเลย ว่าเขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไร ของคุณเนาะ มาดูกันเลยไพ่ใบแรกเลยจะวางไพ่ไว้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ละกัน เขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรของคุณมาดูกันเลย ตัวตนของคุณเป็นเช่นไร เขาหลงเสน่ห์อะไรในตัวของคุณเนาะ Seven of Pentacles นะ เลยาขออนุญาต เรียงไพ่ให้สวยๆก่อนนะ 10 ใบละกันเนาะ7 เหรียญจัติก 8 ไม้ 8 ดาบ 2 ดาบ Queen of Cup Five of Wands 10 ดาบ King of Pentacles Ten of Wands มาดูไพ่ใต้สำรับก่อนเนาะ Five of Pentacles มาดูกันเลยทีนี้เนาะ มาดูหัวข้อของเราสิ เขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรในตัวคุณ เขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรของคุณละกันเนาะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเลยามองว่า สิ่งแรกเลยคือ เขาหลงในความน่ารักของคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ นิ่งๆ เงียบๆ สุขุม เป็นคนสุขุมแล้วกันเนาะ เป็นคนที่วางตัวดีนะ เป็นคนที่ รอเป็นเย็นได้ เป็นคนที่ ค่อนข้างแบบใจเย็นแล้วกันเนาะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนาะ เป็นคนที่ทำอะไรแบบว่ามีเหตุมีผลน่ะ เป็นคนที่ ซึ่งไพ่เหรียญเนาะ เหรียญคือดิน คือความมั่นคงนะ เขาหลงเสน่ห์ในความ มั่นคงของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มั่นคง ชอบอะไรที่จริง ชอบอะไรที่มันเรียว ชอบอะไรที่จับต้องได้ประมาณนั้น แล้วคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่น่ารักด้วย เห็นไหม เจ็ดเหรียญ ขยายมาเป็น King of Cup เนี่ย ถ้าเป็นแฟนก็เป็นแฟนที่ดี เป็นแฟนที่เป็นผู้ตามที่ดี แล้วก็มีเหตุมีผล ชอบอะไรที่ มั่นคง ชอบอะไรที่จริง ชอบอะไรที่เรียว แล้วเป็นคนที่ รอเป็นน่ะ เป็นผู้ตามที่ดี ใจเย็น นิ่งเป็นเย็นได้ แล้วก็เป็นสายแบบ ที่แกดูแลสาย support ด้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นแฟนที่ดี เป็นแม่ที่ดีประมาณนั้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นพ่อที่ดีประมาณนั้น แล้วอีกสิ่งหนึ่งต่อมานะ สิ่งที่เขาหลงไหลคือความถูกต้อง คุณอาจจะเป็นคนที่รักความถูกต้อง รักความยุติธรรม เนี่ย Five of Wands คุณไม่ยอม ถ้า Justice ขยายมาเป็น5ไม้ คือแบบว่าความถูกต้องนะถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้อง ไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกไม่ควร คุณไม่เอา ถ้าความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์เช่นกัน ถ้า เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้อง มัน ไม่ถูกไม่ควร ไม่ถูกตาม เขาจะเรียกอะไรนะ Rayya มองว่าถ้าไม่ถูกตาม ฮีตคองประเพณีนะประมาณนั้นนะเนาะ ถ้าไม่ออกเข้าตามตอกออกตามประตู ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนคุณก็ไม่เอาประมาณนั้นเขาหลงไหลในตรงนี้ด้วย แล้วก็ สิ่งต่อมานะเป็น8ดาบ10ดาบคือ8ดาบคือ คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ เป็นคนที่ระมัดระวังตัวเป็นคนที่มีประสบการณ์ ในเรื่องราวของความรักมาแล้วเคยเจ็บปวด เคยผิดหวังเสียใจมาแล้ว แล้วคุณก็ค่อนข้างมีประสบการณ์คุณนำเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นบทเรียน มาเป็น ข้อคิด เนาะ นำเอาอดีตมาปรับใช้ในปัจจุบัน ประมาณนั้นได้อย่างดีเลยเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีกำแพงจะทำอะไร คุณคิดก่อน ไตร่ตรองก่อน ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ถ้าไม่ถูกต้องไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลาไม่ถูกที่ไม่เป็นความสัมพันธ์ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะคลุมเครือหรืออะไรถ้ามันไม่ชัดเจนคุณไม่เอาเพราะคุณเคยโดนมาแล้วเนี่ย10ดาบนะ ประมาณนั้นสิ่งที่เขาชอบนะ คือ คุณไม่ยอม คือเจ็บครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง <laughs> เจ็บครั้งเดียวคือพอนะไม่มีรอบสองประมาณนั้น ความเป็นตัวของตัวเอง เนี่ย5ไม้ เนาะ8ดาบ8ไม้อันเนี้ย คือแบบคุณไม่ยอมให้อะไรมาหยุดมาเหนี่ยวรั้ง มาหยุด ความคิดหรือมาหยุดความเจริญ ของคุณน่ะ คุณไม่ยอมถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ยอมอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ผิดน่ะ ที่บิดเบือนบิดเบี้ยวน่ะคุณไม่ยอม เนี่ย8ดาบเป็นคนที่มีกำแพง ถ้ามันไม่ถูกต้องคุณพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแบบ พร้อมที่จะไปนะ8ดาบ8ไม้คือแบบว่า คือมันต้องไปข้างหน้านะ ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่ต้องมาเจ็บปวด ต้องมา มีปัญหากันต้องมาหยุดต้องมาอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ต้องถูกต้องต้องถูกที่ถูกเวลาเนาะ คือคุณคิดอย่างนี้นะมัน คือความมั่นคงเนาะไพ่ใบแรกมันขึ้นมาก็คือเป็นความมั่นคงเลย7เหรียญ คุณพร้อมเป็น คนที่ support พร้อมเป็นผู้ให้อยู่แล้ว คือมันถ้ามันไม่ถูกที่ไม่ถูกต้องคุณก็ไม่เอา คุณพร้อมเท คุณพร้อมไปข้างหน้าประมาณนั้น คุณจะไม่ยอม ให้ตัวเองเจ็บปวดเหมือนอดีตที่ผ่านมาประมาณนั้นน่ะ เนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัว แล้วก็วางตัวดีประมาณนั้น สิ่งที่เขาหลงเนาะเขาหลงไหลมากๆเลยคือ หลงไหลในความ ที่คุณเป็นคนหนักแน่นมั่นคง เป็นคนเลียว เป็นคนจริง เนาะ แล้วก็พร้อม ที่จะปล่อยวาง พร้อมที่จะปล่อยมือเขาได้ตลอดเวลา เพราะคุณเห็นคุณค่าของตัวเองประมาณนั้น คุณเคยเจ็บปวด คุณเคยมีประสบการณ์มาแล้ว คุณพร้อมไฟเลย ถ้ามันไม่ถูกต้อง ถ้ามันคลุมเครือ ถ้ามัน ไม่ได้ตามที่ คุณวาด หวังคุณตั้งสเปคเอาไว้น่ะ คือคุณพร้อมปล่อยมือ พร้อมปล่อยวาง พร้อมก้าวไปข้างหน้า พร้อมเดินก้าวไปข้างหน้า ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ประมาณนั้น คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบพอ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ รู้จักคุณค่าของตัวเอง มีงานมีการที่มั่นคงนะ การงานการเงินของคุณมันขึ้นคิงขึ้นคีนก็คือ ไม่ต้อง เอ่ย ไม่ต้องสืบ เนาะ คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงิน การวางตัวบุคลิกภาพ ความรู้ความสามารถ ทัศนคติมุมมองความคิด ของคุณมันได้ มันอยู่ในเลเวลที่ดี สิ่งที่คุณขาด คือความรักอย่างเดียว แล้วคุณก็ไม่แคร์ด้วยว่า ถ้าไม่มีความรัก คุณมีเงินเห็นไหมคุณขึ้นแบบ คิงเหรียญเนี่ย คิงเหรียญประมาณนั้น คิงเหรียญ Justice เนี่ย7เหรียญไพ่ใบแรกคุณก็ขึ้นแบบความมั่นคงเลยเนาะแล้วไพ่ ใบที่9คุณขึ้นคิงเหรียญแล้วก็ใบที่10คุณขึ้น Ten of Wands คุณมีการมีงานที่มั่นคงนะคุณมีอะไรทำเยอะแยะมากมาย คุณไม่จำเป็นต้องไปแคร์ไปใส่ใจ เรื่องราวของความรักอย่างเดียว คุณให้ความรักเป็นสิ่งที่แบบรองลงมาด้วยซ้ำเนาะ เนี่ยสิ่งที่คุณ โฟกัสสิ่งแรกนะ priority ของคุณคือแบบ ความมั่นคง การงานการเงิน ประมาณนั้นเนี่ย เห็นไหม ความถูกต้องอันเนี้ย คุณให้ความรักนะอยู่เป็นสิ่งรองลงมา เพราะฉะนั้น คุณไม่จำเป็นต้องไปแคร์คุณไม่จำเป็นต้องไป วิ่งตามความรัก คุณเป็นคนที่ไม่วิ่งตามความรัก คุณสร้างมาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของคุณแล้ว คุณมีครบแล้ว งานที่มั่นคง เงินที่มั่นคง เนาะชีวิตที่ดีประมาณนั้นนะ มีรากมีฐาน มีหลักมีฐาน มีบ้านมีซ่อง มีเงินมีทอง มีรถ มีอะไรพร้อมทุกอย่างแล้ว ขาดแค่เรื่องความรัก คุณไม่ซีเรียสประมาณนั้น <laughs> สิ่งที่เขาหลงเสน่ห์คุณคืออยู่ตรงนี้ เนาะเขาคนนั้น ทำไมเขาคนนั้นถึงหลงเสน่ห์ ของคุณเนี่ยเขาคนนั้นหลงเสน่ห์อะไรของคุณเนี่ยเป็นสิ่งนี้แหละ คุณเป็นคนที่ไม่วิ่งตามความรัก คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ ในเรื่องราวของความรักมาแล้ว10 ดาบเนี่ย ถ้าความรักเข้ามาหาคุณ มันไม่ถูกต้อง มันคลุมเครือ คุณสามารถตัด แล้วคุณก็ปล่อยมือคนคนนั้นไปได้เสมอ สิ่งนี้แหละที่เขาหลง <laughs> คุณมีครบทุกอย่างนะ มีทั้งความเข้มแข็ง มีทั้งความอ่อนโยนเนี่ย Queen of Cup นะ เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี ถ้าใครได้คุณเป็นแฟน ถือว่าดี คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วย คุณไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยไปวุ่นวายกับเรื่องชีวิตของใครทั้งนั้น คุณโฟกัสอยู่ที่งาน อยู่ที่ตัวของคุณ อยู่ที่ งาน การทำงาน อยู่กับชีวิตของคุณ ประมาณนั้น โฟกัสที่ตัวเอง คุณไม่ไปวิ่งตามใคร คุณไม่ไปสนใจซะด้วย ว่าใครจะทำอะไร ใครจะเป็นยังไง คุณแต่สนใจแค่ตัวของคุณเอง ชีวิตของคุณเอง และคนรอบข้าง คนที่คุณรักเท่านั้น ประมาณนั้น เนาะ วันนี้เลยาอาจจะพูดแบบวกวนไปวกวนมา <laughs> นิดหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอโทษขออภัยที่แบบพูดแบบวกวนไปวกวนมาแล้วกันเนาะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเข้าใจเนาะ <laughs> โอเค nobody perfect เนาะ อะไรยาก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนั้นเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องrayya789Tarotเอาไว้ด้วยนะ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุข บ๊ายบาย